ถ้าย้อนกลับไปในช่วง pre-season ผมไม่รู้ว่าแฟนบอลบาร์เซโลนาคาดหวังในตัวของฮันซี่ฟลิกมากขนาดไหน ต้องยอมรับนะครับว่าผลงานก็เสียรังวัดไปพอสมควรจากการคุมทีมชาติเยอรมันตกรอบแรกบอลโลกที่กาตาร์แถมมีของขวัญด้วยการโดนไล่ออกรวมไปถึงตัวเขานะครับต้องเข้ามาแทนชาบี้เอร์นันเดสตำนานสโมสร เรียกว่าความกดดันก็มีอยู่ไม่น้อย แต่ใครจะไปเชื่อครับในเวลาไม่ถึง หก เดือน เขาเป็นคนปลุกพลังเด็กระเบิดจากลัวลามาเซียทั้งที่ตัวผู้เล่นแทบไม่แตกต่างจากสมัยชาบี้เท่าไหร่และก็ยังเคยโดนล้อเลียนทั้งเรื่องการเป็นเจ้าบุญโยกในดีลคว้าตัวดานิโอโมมาจากไลป์ซิกอยู่เลยกระนั้นครับตอนนี้บาซ่าเป็นจ่าฝูงของลาลิก้าสเปนนำหน้าเรอัลมาดริดห้าคะแนนผลงาน masterpiece นั่นคือการบุกไปข่มขืนแล้วยืนขำกับราชันชุดขาวถึงถิ่นซานติเอโกบาร์เนบิวสี่ประตูต่อศูนย์ในขณะที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับฮันซี่ฟลิกสร้างชื่อกระฉ่อนด้วยการเปิดบ้านถล่มบาเยิร์นมิวนิกไปสี่ประตูต่อหนึ่งฟลิกทำให้บาร์เซโลนาชุดนี้เปลี่ยนแปลงจากเดิมไปในพริบตาและสิ่งที่เขาทำได้ในบาร์ซ่ายุคนี้โหดเหี้ยมแตกต่างไปจากเดิมตรงไหนวันนี้ขอบสนามจะเล่าให้ฟังครับ HiLux RevoPrerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่าเพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่งนุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์ ก่อนจะไปพูดเรื่องแท็กติกของฮันซี่ฟลิกต้องขอปรบมือเรื่องการเตรียมตัวและการทำการบ้านมาเป็นอย่างดีของฮันซี่ฟลิกมากๆเพราะเขารู้ดีว่าสถานะของบาร์เซโลนาในยุคปัจจุบันเป็นอย่างไรมีข้อจำกัดในเรื่องเม็ดเงินและมีข้อจำกัดในการซื้อผู้เล่นหน้าใหม่อย่างไรบ้างดังนั้นฮันซี่ฟลิกจึงเลือกทำงานกับทรัพยากรที่มีและก็เติมผู้เล่นที่เขาเชื่อว่าทำให้บาร์ซ่าไปได้ไกลกว่าเดิมจากจุดที่พวกเขายืนอยู่ฟลิกเป็นคนนอกที่ไม่ได้เป็นลูกในไส้ของบาร์ซ่าดังนั้นสิ่งแรกที่เขาทำและเตรียมตัวมาจากบ้านคือทำให้เตะบาร์ซ่าเข้าใจถึงแก่นลึกในสิ่งที่เขาต้องการไม่ว่าคุณจะเป็นวัยรุ่นหรือแข้ง senior ของทีมถ้าทุกคนแกร่งพอและดีพอทำให้เห็นถึงความมุ่งมั่นพร้อมวิ่งสู้เพื่อทีมในสนามก็จะมีโอกาสลงเล่นก่อนใครๆอย่างในช่วง pre-season เขาได้ทาบทามให้ติอาโกอาคาทาร่าอดีตลูกทีมมาช่วยประสานงานกับนักเตะรุ่นน้องในทีมรวมไปถึงช่วยเหลือในแง่ของการวางแท็กติกเพราะว่าฟลิกมองเห็นถึงประโยชน์ในตัวของติอาโกในการเข้ามาช่วยเป็นรอยต่อด้านความสัมพันธ์กับผู้เล่นในทีมได้เป็นอย่างดีเพราะว่าติอาโกถือว่าเป็นเด็กฝึกจากลัวลามาเซียและก็มีฐานะเป็นตำนานเหมือนกันดังนั้นก็ไม่แปลกใจเลยครับที่ฮันซี่ฟลิกเลือกใช้นักเตะจากเยาวชนจากลัวลามาเซียทั้งที่มีอายุ สิบเจ็ด ปีลงเล่นเป็นตัวจริงถึง สาม คนในเกมเปิดตัวคุมทีมบาร์เซโลนานัดบุกไปเยือนบาเลนเซียในเกมลีกซีซั่นนี้ก่อนจะเก็บ สาม แต้มเอาชนะมาได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนั่นทำให้พี่ฟลิกเริ่มได้ใจนักเตะโดยเฉพาะกับเด็กๆทุกคนที่รู้ว่าตัวเองก็มีโอกาสเหมือนกันและด้วยความที่ฮันซี่ฟลิกครับยังใหม่กับบาร์เซโลนายังใหม่กับลาลีกาสเปนเขาจึงต้องการเรียนรู้กับทีมให้มากที่สุดอย่างน้อยก็ให้นักเตะทุกคนในทีมได้รับรู้ว่าสไตล์การคุมทีมแบบคนดอยซ์ลันอย่างเขามี character แบบไหนซึ่งสิ่งที่มันชัดเจนมากเลยคือความตรงไปตรงมาไม่อ่อนข้อให้กับข้อผิดพลาดถึงแม้จะเพียงเล็กน้อยก็ตามเช่นเรื่องการตรงต่อเวลานี่คือสิ่งที่ฟลิกให้ความสำคัญเป็นลำดับแรกๆฟลิกไม่ได้ออกกฎเกณฑ์อะไรที่มันดูอึดอัดไม่มีระบบปรับเงินเหมือนโค้ชคนอื่นๆเขาปล่อยให้นักเตะจัดการเวลาชีวิตกันเองแต่เมื่อไหร่ที่คุณมาสายกันนั่นหมายความว่าคุณจะไม่ได้โอกาสลงเล่นเลยซึ่งเรื่องนี้เปดรีมิดฟิลด์คนสำคัญของบาร์ซ่าเคยเล่าให้ฟังไว้ว่า ในยุคชาบี้เนี่ยหากผู้เล่นมาสายพวกเขาจะต้องจ่ายเงิน หนึ่งพัน ยูโรต่อนาทีแหละครับและทุกๆนาทีที่ผ่านไปเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าแต่ทว่ายุคของฮันซี่ฟลิกใครมาสายมึงไม่ต้องลงเล่นเป็นตัวจริงไม่ได้มีชื่อในเกมถัดไปทันทีนั่นก็หมายความว่าต่อให้คุณจะเป็นนักเตะสำคัญแค่ไหนแต่ถ้าคุณไม่มีความรับผิดชอบก็จะไม่มีส่วนร่วมกับเกมแบบไม่มีข้อแม้ซึ่งเรียกว่ากฎนี้ครับแทบไม่มีใครกล้าฝ่าฝืนนอกจากนี้ฟลิกยังมีกฎระเบียบเล็กๆน้อยๆที่ให้ทุกคนได้ปฏิบัติตามซึ่งมันก็ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเช่นวันแข่งขันฮันซี่ฟลิกต้องการให้นักเตะทุกคนใส่ยูนิฟอร์มสโมสรมากกว่าแต่งตัวแบบไหนก็ได้เพราะว่าการแต่งตัวแบบไหนก็ได้มันเหมือนเป็นการมาเดินแฟชั่นก่อนเกมมากเกินไปและยังมีเรื่องของการนัดรวมตัวให้นักเตะนอนค้างคืนกันที่โรงแรมในคืนก่อนแข่งขันเพื่อจะสร้างความสามัคคีและเหมือนเป็นการปลูกฝังทัศนคติให้เรียนรู้ตรงกันฮันซี่ฟลิกสร้างบรรยากาศอันคึกคักและการเล่นอันดุเดือดให้กลับมาที่บาซ่าอีกครั้งเขาให้ความเชื่อให้ความมั่นใจกับผู้เล่นดาวรุ่งพร้อมกับรู้วิธีใช้งานนักเตะ senior หลายคนที่ผลงานเคย drop ลงไปสมัยชาบี้แท็กติกแรกที่เราได้เห็นกันแบบชัดๆของบาร์เซโลนาในยุคของฟลิกนั่นคือความฟิตที่เราแทบไม่ได้เห็นนักเตะบาซ่าจะเดินเหยาะแหยะไม่วิ่งเข้าหาบอลเพราะว่าฟลิกสไตล์คุณต้องฟิตไว้เป็นอันดับแรกถ้าจำกันได้ครับตอนที่ฟลิกคุมบาเยิร์นนักเตะเสือใต้ยุคนั้นแต่ละคนสภาพร่างกายฟิตโคตรๆหลายคนกล้ามเนื้อ muscle แข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเรียกได้ว่าวิ่งได้ เก้าสิบ นาทีไม่มีหมดดังนั้นพวกเราแทบไม่ได้เห็นบาร์เซโลนายุคของฮันซี่ฟลิกแผ่วปลายเรียกง่ายๆว่าถ้าออกนำคู่แข่งเมื่อไหร่มีแต่จะยิ่งเพิ่มมากเป็นเท่าตัวเป็นการปิดช่องว่างที่บาร์เซโลนาเคยโดนแซงอยู่บ่อยๆและเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่ทราบนั่นคือพี่ฟลิกได้เปลี่ยนแปลงทีมงานโค้ชฟิตเนสเขาปลดอีบันตอเรสโค้ชฟิตเนสยุคชาบี้ออกและไปเซ็นสัญญากับชูริโอทาวส์เข้ามาเป็นหัวหน้าโค้ชฟิตเนสคนใหม่เข้ามาดูแลถึงขั้นที่โจลาปอต้าประธานสโมสรยืนยันเลยว่าการซ้อมของทีมตอนนี้โคตรเดือดโคตรเข้มข้นนักเตะสามารถวิ่ง press ใส่คู่แข่งได้ครบ เก้าสิบ นาทีในขณะที่แท็กติกในสนามครับ day one ที่ฟลิกเข้ามารับงานคุมทีมบาซ่าเขารู้ดีว่าสโมสรแห่งนี้มีสไตล์การเล่นแบบติกิตาก้าแต่ในสไตล์ของเขาครับคือต้องการเสริมสร้างพื้นฐานนักเตะทุกคนมาผสมผสานการเล่นแบบ direct football ถ้าจะให้พูดแบบภาษาชาวบ้านครับก็คือการจ่ายบอลสั้นๆให้เยอะที่สุดอารมณ์เหมือนเล่นบิวอัพจากเกมผู้รักษาประตูแบบเท้าสู่เท้าแต่ทว่าการเดินทางของฟุตบอลจะเร็วขึ้นและสนใจการทำประตูมากกว่าเดิมเรียกง่ายๆว่าถ้าเห็นช่องให้จ่ายได้ไม่ว่าไกลหรือไกลก็ต้องทำได้ทันทีอย่าคิดเยอะอย่าใช้โอกาสเปลืองแท็กติกนี้ตำแหน่งกองกลางและสามประสานแดนหน้าสำคัญมากๆกองกลางต้องฉลาดเอาตัวรอดต้องเก่งและวิสัยทัศน์เป็นเลิศในขณะที่เกมรุกก็ต้องมีตัวพักบอลและจบสกอร์ชั้นเยี่ยมซึ่งพวกเขาก็มีเลวันดอฟสกี้และก็ปีกสองฝั่งอย่างลามินยามาและราฟินญาที่มีความไวเป็นเลิศเหมือนกับ Hilux RevoPrerunner รถที่ทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างผ่อนคลายไร้ความกดดันช่วงล่างนิ่งนั่งสบายทุกสถานการณ์ซึ่งตอนนี้ครับบาซ่ายิงไปแล้ว ห้าสิบห้า ประตูรวมทั้งลาลิก้าสเปนและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมากที่สุดเหนือใครๆซึ่งการให้โอกาสกับนักเตะเยาวชนนะครับนั่นทำให้คุณอาจจะค้นพบเพชรเม็ดงามเหมือนกับมาร์กกาซาโดเจ้าหนูวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่กำลังเฉิดฉายบนผืนฟอร์ย่าจริงๆแล้วกาซาโดเล่นเป็นแบ็คขวามาก่อนครับแต่ฟลิกเห็นอะไรหลายอย่างของนักเตะรายนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแย่งบอลผ่านบอลไปทั่วสนามส่งบอลทะลุช่องทำให้กาซาโดถูกจับมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับในแบบฉบับหมายเลขหกและมาร์กกาซาโดครับก็เล่นตำแหน่งนี้แบบที่ราศีจับเหลือเกินยามที่คู่กับเปรดี้เจ้าตัวทำไปแล้วห้าแอสซิสต์นับว่าเยอะมากจากการลงเล่น สิบ ห้า นัดรวมทุกรายการ ซึ่งปัจจุบันครับมาร์กาซาโดลงเล่นให้กับทีมชาติสเปนชุดใหญ่ไปแล้วล่าสุดคือนัดชนะสวิตเซอร์แลนด์ สามสอง ทั้งๆที่ ห้า เดือนที่แล้วครับเขายังเล่นอยู่ในดิวิชั่น สาม ของสเปนอยู่เลย อีกหนึ่งคนที่เห็นได้ชัดอย่างชัดเจนครับนั่นคือราฟินญากัปตันลำดับที่ สี่ ของสโมสรซึ่งก่อนหน้านี้เขาต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคความยากลำบากเกือบจะอำลาทีมไปตั้งแต่ หก เดือนแรกก็เพราะว่าผลงานมันย่ำแย่โดนวิจารณ์อย่างหนักทำอะไรก็ผิดพลาดค่อนข้างเยอะจบสกอร์ไม่ได้เลี้ยงกระแทบไม่ผ่านใครสองซีซั่นแรกราฟินญามีสถิติค่าเฉลี่ยยิงประตูในเกมลีกแค่เพียง หกถึงเจ็ด ประตูเท่านั้นแต่ในซีซั่นนี้ครับต้องบอกว่านี่คือราฟินญาร่างทองทุกอย่างที่มันเคยแย่กลับมาสดใสการกระชากกับลูกบอลที่มีสปีดเร็วเหนือนรกการจบสกอร์ที่เฉียบคมยิ่งกว่าใบมีดการจ่ายบอลอันชาญฉลาด สิบหก เกม สิบสอง ประตู สิบ แอสซิสต์นี่เป็นคำตอบซึ่งถ้าถามว่าตอนนี้ราฟินญาเก่งขนาดไหนแฟนๆบาร์ซ่าก็คงตอบประมาณว่าราฟินดินโญ่เลยครับนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ฮันซี่ฟลิกได้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับบาร์เซโลนาในยุคปัจจุบันตอนนี้พวกเขานำเป็นจ่าฝูงลาลิกาสเปนติด top six บนตารางยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพร้อมกับผลงานที่โคตรหล่อชนะสามแพ้หนึ่งบอกเลยว่ายิ่งเล่นยิ่งน่ากลัวนี่ถ้าตัวผู้เล่นกลับมาครบแบบเต็ม steam เมื่อไหร่รับรองว่าบันเทิงเริงใจ HiLux RevoPrerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่าเพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่งนุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์